สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ชื่อดอกว่าดอกหางหงส์ค่ะ ขอบคุณแบบสวยๆจากคนหนึ่งนะคะคนหนึ่งส่งแบบมาไว้เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นิดทยอยลงให้ รวมทั้งของเพื่อนๆท่านอื่นด้วยมีเยอะมากเช่นกันนะคะ ต้องขออภัยที่ล่าช้านิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มจากขั้นตอนทำส้มเสร็จนะคะ วิธีการทำส้มให้ไปดูที่ช่องของแม่นิดน้องเค้กนะคะ โดยนะคะ การทำเกสรตรงกลางจะเป็นเกสรดอกบัวทรงเตี้ยนะคะ เกสรบัวทรงเตี้ยทำให้แม่นิดต้องพาทำตรงนี้อีกทีนึง เพราะว่าถ้าเป็นเกสรบัวธรรมดามันจะเป็น พับไปด้านขวา แต่แบบของคนหนึ่งจะพับกลับไปด้านซ้าย ทีเนี้ย ribbon ที่จะมาทำตรงนี้ก็คือเท่าๆกับเกสรบัวทั่วไปก็คือ หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะทุกคน หกสิบห้าเซนติเมตรไปพับส้มแบบนี้มาก่อนเนาะ วิธีทำที่ช่องของแม่นิดน้องเค้กแบบแยกสีนะคะ ดูง่ายที่สุดให้ไปค้นหาดูนะคะ พิมพ์ชื่อเกสรบัวแม่นิดน้องเค้กก็จะขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ทีนี้พอทำส้มเสร็จเนาะ เราก็จะมาพับเกสรบัวทรงเตี้ยกันค่ะ แบบนี้พับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าจะสอดลงตรงไหน ถ้าเป็นเกสรธรรมดาทุกคนเป็นแล้ว หลายคนเป็นแล้วก็จะทำไม่ยาก ตัวนี้เป็นแบบใหม่นะคะ ที่คุณหนึ่งส่งมา นี่นะคะ เราจับเส้นนี้ เราก็จะสอดใต้เส้นของเขาด้วยนะคะ วิธีการพับเช่นกันค่ะ ประมาณนี้ บิดลงอย่างนี้นะคะ ปกติเราก็จะบิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แต่คุณหนึ่งเขาพาทำทรงเตี้ย โค้งกลับไปด้านนี้ค่ะ ก็สอดลอดลงไปค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ กดไว้ด้วย กลีบบัวก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ดูอีกทีนึงนะคะ บิดลงกดไปแล้วก็โค้งกลับมาแบบนี้แล้วก็สอดลอดสามไปเลยนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ กด stop คลิปไว้ก่อนเสร็จแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยค่ะทำเกสรบัวทรงเตี้ยเสร็จแล้ว เมื่อทำเสร็จแล้วครบทั้งแปดเส้นพลิกกลับด้านมาก็สอดเก็บนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นให้เหลือประมาณนี้ ไม่ตัดสั้นมากนะคะ ให้เหลือพอมองเห็นอยู่เนาะ หลังจากนั้นก็เตรียมริบบิ้นกากเพชรใสค่ะจำนวนแปดเส้นความยาวที่ สี่สิบสามเซนติเมตรค่ะนำมาสอดหันด้านกากเพชรออกมาด้านนอกนะคะ สอดเข้าไปใต้ปลายริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะ ดูอีกทีนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ลึกๆเลยค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ครบแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นหลังจากนั้นค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ทำกลีบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ และสอดเข้าในกลีบใต้เส้นตัวเองค่ะ สอดเข้าในกลีบบัวตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะ พลิกริบบิ้นให้หันออกมาแบบนี้ ให้เป็นแหลมๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ดูอีกทีค่ะ บิดริบบิ้นง่ายๆแบบนี้ แล้วก็สอดลง ในกลีบบัวค่ะ ใต้เส้นของตัวเอง เรียบร้อยทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ เรียบร้อยค่ะทำครบทั้งแปดเส้นในขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะให้ดูที่สอด นี่นะคะเราจะทำเส้นนี้ เราก็สอดลงไป นี่ค่ะใต้เส้นของตัวเองกลีบเหลืองนะคะ ลอดสองผ่านสองไป ปลายริบบิ้นมาออกตรงนี้ นะคะแล้วก็นี่ค่ะวิธีบิดริบบิ้นนะยกริบบิ้นขึ้นมาแล้วก็หมุนค่ะ หมุนริบบิ้นแบบนี้ค่ะได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นลงอย่างนี้เลยแล้วก็สอดนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ สอดไปตามที่เรา mark ไว้ อย่างนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นมาออกตรงนี้ด้านล่างนะคะค่อยๆดึง นี่ค่ะกดประคองขึ้นมาแบบนี้ อย่างนี้นะคะดูอีกทีค่ะพอเส้นนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสอด ตรงนี้ก็ลอดออกมา นี่ค่ะ เห็นไหมคะลอดสองนะ อ่าบิดริบบิ้นยกขึ้นมาบิดริบบิ้นแบบนี้ ทำแบบเดียวกันนะคะวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลย นี่ค่ะทรงสอดริบบิ้นก็โค้งลงอย่างนี้แล้วก็นำมาสอดเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นก็ออกมาตรงนี้ค่อยๆดึงพอดึงเสร็จแล้วก็กดประคองไว้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยนะคะทำครบทั้งแปดเส้นในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราก็จะทำคล้ายๆกลีบบัวที่เราเคยทำกันทั่วไปนะคะจับตะแคงนิดนึง แบบนี้ค่ะบิดริบบิ้นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ บิดแบบนี้ค่ะ มานะปิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ นี่นะ สอดออกมา บิดริบบิ้นให้ถูกต้องแล้วเนาะก็สอดออกมานี่ค่ะเห็นปลายริบบิ้นไหมเรากดปลายริบบิ้นลงปลายริบบิ้นสีเหลืองเนาะกดสอดจากทางด้านนอกของปลายริบบิ้นนะคะ แล้วก็ ออกมาตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ ข้างบนเราไม่เป็นไรค่อยจัดใหม่นี่ค่ะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ แบบนี้ ดึงให้กระชับพอดีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ดูอีกทีนะคะเมื่อกี้แบบดูวุ่นวายนี่ค่ะมันจะมีปลายริบบิ้นเส้นสีเหลืองเราต้องสอดจากทางด้านนอกเขาที่สาเหตุที่เราไม่ตัดให้ชิดเพราะอย่างนี้ค่ะเราจะได้เห็นว่าต้องสอดตรงไหนถ้าสอดใต้ลงไปข้างล่างมันจะไม่ออกมานะคะบิดริบบิ้นค่ะ แบบนี้อ่ากดดึงให้กระชับเป็นแหลมๆเลย แต่กดไว้เบาๆค่ะแล้วก็บิดริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็นำมาสอด นะคะปล่อยไปก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่า ต้องใช้มือมากดตรงนี้อ่า เสร็จแล้วแบบนี้อ่าทีนี้เรามาจัดตรงนี้ ให้ชิดแล้วก็ดึงค่ะ ได้แล้ว ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทำกลีบครบทั้งแปดเส้นแล้วหน้าตาแบบนี้นะคะเราก็สอดริบบิ้นกลับขึ้นมาโค้งปลายริบบิ้นลงอย่างนี้แล้วก็สอดตรงนี้ นะคะบังคับปลายริบบิ้นออกมาด้านนอกนะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยนะคะสอดครบทั้งแปดเส้นพลิกกลับด้านมา โอเคเราจะทำขั้นตอนถัดไปทีนี้เราจะมาดูนะคะ เราจะทำเส้นนี้นะเราจะมาสอดใต้กลีบสีเหลือง ลอดผ่านสองนะคะ แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สองออกมาตรงนี้ จับริบบิ้นค่ะ หมุนแบบนี้นะ หมุนให้ได้ปลายแหลมแบบนี้แล้วก็นี่ค่ะ เอาแทรกเข้ามาตรงกลางตรงนี้แล้วก็อ้อมมานี่ค่ะ เห็นไหมเสร็จแล้วก็โค้งริบบิ้นลงแบบนี้เลยค่ะแล้วก็สอด ปึ้งเสร็จแล้ว นี่ค่ะค่อยๆดึงนะคะ จัดริบบิ้นให้ลงล็อกเขาแล้วค่อยดึงนี่ค่ะเส้นที่เราสอดก็จะอยู่นี่เมื่อกี้จับเมื่อกี้มาอย่างนี้นะคะ ดูอีกทีค่ะเส้นถัดไปก็จะเป็นตรงนี้ ก็จะออกมาตรงนี้ นี่ค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วก็บิดริบบิ้น อ้อมอ่าเอาเข้าตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ นี่ค่ะ อ้อมไป แบบนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะค่อยๆจัดกลีบลงค่ะ แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ อ่าดูอีกทีค่ะ แบบนี้นะ เราตัวนำร่องของเรามันจะ ทำง่ายๆค่ะทำจาก ขอบน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะทุกคนไปตัดมาไว้เลยมันช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าทำแบบเป็นพวก ริบบิ้นกากเพชรสายนะคะเนื้ออ่อนๆอย่างนี้ค่ะ มันจะช่วยให้เราสอดได้ลื่นๆลงไปเลยค่ะ แล้วก็สอดตรงจุด อย่างนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสอดครบทั้งแปดเส้นทีนี้พลิกกลับด้านมาปลายริบบิ้นเหลือประมาณนี้นะคะเราก็ตัด ตัดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัดแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ นี่นะคะวิธีสอดเก็บเมื่อเราตัดแบบนี้ให้ครบทั้งแปดเส้นอันนี้แม่นิดสอดเก็บไปก่อนเกือบลืมนะคะเกือบลืมกดแล้วก็สอดลอดตรงนี้เข้าไป ปึ้ง แบบนี้ค่ะง่ายๆสบายๆเสร็จเรียบร้อยค่ะได้หน้าตาแบบนี้นะแล้วก็ติดอุปกรณ์ตกแต่งได้เลยค่ะใช้ปืนยิงกาวนะคะ